เฮ้ยมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้วะ อันแน่หรือว่ามานั่งแซวสาว ไม่เคยคิดที่จะชวนเลยนะเดี๋ยวนี้
เปล่าเพื่อนก็แค่เราคิดถึงบ้านนะ
บ้านอีกแล้ว ยังไม่ชินอีกเหรอวะ อยู่ๆไปเดี๋ยวก็ชินเองแหละ ก็บอกแล้วไงบ้านมันไม่หนีไปไหนหรอก ก็แค่มันรอวันที่เรากลับไปพร้อมกับความสำเร็จก็แค่นั้นเองแหละ
เฮ้ยแล้วนายไม่คิดถึงบ้านบ้างเหรอ
บ้านเหรอ เราก็คิดถึงนะเว้ย แต่เราคิดว่าอยู่ที่นี่มันก็อิสระดีอะไม่ต้องมีคนมาคอยจู้จี้ขี้บ่น บ้านน่าเบื่อตาย เฮ้ยมองอะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปไหน ไปไหน
เอ้าเราจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่มีอะไร
ไฮนี่เธอ อากาศที่นี่ดีมากๆเลย เหมือนสวิตที่ฉันเคยไปครั้งก่อนเลยอะ
หืมแกนี่ก็เพ้อเจ้อตลอดอะ
แกไม่เคยเข้าใจอะไรในความเป็นไฮโซของฉันเลยอะ ชอบขัดฉันตลอดเลยแกอะ
หืม อย่า
อืม รู้ไหมเพราะอะไรฉันถึงพูดแบบเนี้ย
เพราะอะไร
เพราะฉันสวยและรวยมาก